ผมมีคำถามในใจตลอดเวลาว่า
ทำไมผมไม่ออกไป
พี่เป็น พี่เป็นแฟนเขาทำไมพี่ไม่ออกตัวว่า คือ อยากได้ความยุติธรรมอ่ะ
คือพี่เมืองไทยแม่งหัวคู บอกกันตรงๆเลยแค่เรื่องคดีแค่เนี้ยแม่งจบกันจบกันยังไงจบกันอุบัติเหตุขาดอากาศหายใจไอ้สัตว์ โคนันเขายังดูมึงไปดูโคนันกันเลย ไอ้เหี้ยคนตายมันก็ต้องมีคนก่อเหตุถ้าไม่มีคนก่อเหตุผู้เสียชีวิตเขาไม่ได้เป็นโรคประจำตัวที่จะมานั่งช็อกมานั่งชักตายไอ้สัตว์
อ่า
คือ คือแค่ตกน้ำเนี่ยพวกมึงไม่ดูแลกันเนี่ยมันก็เกิดความประมาทแล้วอุบัติเหตุจากการประมาทเนี่ยมันคือมึงไม่ลงไปอยู่ในความประมาทของพวกมึงเลยทุกตัวเลย
ถูกต้องแต่คือ
นั่นแหละ
คลิปที่ผมลงเนี่ยในในเพจผมนะคลิปที่ผมลงเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่ได้ดูหรือยัง แต่คลิปนั้นอะเรือมันวิ่งและมันวิ่งไม่ได้เร็วด้วยแต่กระแทก น้องโมยังยืนถ่ายรูปไม่ได้เลย น้องโมจะไป่ยีฉี่ท้ายเรือได้ไงอ่ะผมงง
ใช ไม่พี่คนคนที่ขับเรือเขาบอกผมมาว่านั่งท้ายฉี่ท้ายเรือยังไงฉี่ไม่ได้ไอ้สัตว์น้ำกระเด็นขึ้นมาหมดไอ้เหี้ยเยี่ยวเต็มขาไม่ได้เพราะว่าเรือมันน้ำมันซัดตลอดเวลา
อ่า มัน
คือ อืมผมก็ไม่รู้ว่าจะยังแต่ถามว่าที่ผมไม่ออกไป ผมอยู่นิ่งๆของผมเนี่ยผมก็รู้สึกเสียใจนะพี่แต่ผม ถ้าผมออกไปผมต้องไปสู้อะไรอีกตั้งหลายอย่างสู้กับความคิดคนสู้กับใครอีกตั้งหลายคนสู้ผมคิดอย่างนี้คนเดียวสู้ผมรับรู้คนเดียวว่าเมืองไทยแม่งหัวควยแค่นี้ตำรวจออกมายังออกมาแบบนี้ผมก็ คือผมไม่พูดอะไรแต่พอผมรู้ข่าวผมก็แสดงความรู้สึกผมออกไปนะ
อ่ะขอแค่นี้กันนะครับ เดี๋ยวต้นไหนที่ผมตัดออกมาแล้วคิดว่าเปิดได้เดี๋ยวผมจะเปิดให้นะ ก็คืออารมณ์เมื่อสามปีที่แล้วนะครับอย่าถือสาคำจาพูดที่ไม่น่ารักของแกด้วยนะครับเพราะว่า เขาเป็นแฟนเขาก็ต้องเสียใจ ก็ ลาก่อนนะครับ